สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณทางขึ้นของ นะครับ เขามะเข้มนะฮะ นะพอดีผมเอารถนะ Yamaha Aerox สายพานมานะครับ เขาบอกว่าถ้าขึ้นไปเนี่ยคงจะไหม้ นะฮะ งั้นเดี๋ยวเราเดินขึ้นกันนะฮะ นะไปดูว่าจะสวยขนาดไหนบรรยากาศนี่เหมือนทางเหนือเลยนะ ขึ้นไปทางด้านบน ไปไปดูกันครับ ประมาณหกร้อยเมตรนะ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มากลางทางแล้วนะฮะ ก็เมื่อกี้ถามพี่ๆสองคน เขาขับรถ แบบ เอ่อเป็นเกียร์ ขึ้นเขาได้นะฮะสองคน ก็บอกว่าอีกหน่อยเดียวเดี๋ยวก็ถึงนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูทางด้านบนกัน นะครับ ครับเพื่อนๆทางนี่ก็ชันเหมือนว่านะฮะ ถ้าเอา มอเตอร์ไซค์ที่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาเนี่ย นะหรือสายพานนี่ ไม่แน่ๆฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินขึ้นขึ้นไปเองนะฮะ ชันเหมือนว่า โอ้ เริ่มสูงแล้วครับเพื่อนๆ สวยงาม เดี๋ยวข้างบนมีนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปไปอีกฝนตกอีกต่างหากไป ไปดูกัน เพื่อนๆทางขึ้นอยู่ข้างหน้าตรงนี้สวยมาก ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน นะถึงแล้วเนี่ยนะครับเป็นที่พัก ด้านหลังเป็นภูเขาสวยมาก <coughs> ผมให้ดูรอบๆนะฮะสวยมากฮะ บริเวณทางขึ้น อ่า นู่นฮะทางขึ้น นะเป็นที่ ที่ชมจุดชมวิว เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยครับ สวยงามครับสวยงามสวยจริงๆฮะ คุ้มที่ได้เดิน <laughs>
เย็นสบาย
ครับ เดี๋ยวฮะ คนชื่อเข้มเนี่ย คือคือลุงที่มีหนวด หรือว่าคนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ที่ไปกับแฟน
ที่ไป ไปกับแฟนที่ว่าสูงสูงหน่อยไหม
ไม่ตอนเมื่อกี้ที่ผมขึ้นมา มีลุงคนหนึ่งท่านขับรถเก่าๆหน่อย มีหนวดสองข้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อ งั้นแสดงว่าอาจจะไม่ได้สวนกัน
อ่า
แล้ว
ไม่ใช่เขาเขาเอารถ
คนชื่อเข้มนี่อายุประมาณ
สี่สิบกว่า
อ๋อ ถ้างั้นอาจจะใช่ อาจจะใช่พี่คนนั้น ผิวค้ำๆหน่อย
ไม่ไม่เขาจะมีรถแดง
อ่าใช่ แล้ว เขาเนี่ยชื่อชื่อมะเข้มเนี่ยตั้งตามชื่อคน
เขาเรียก สมัยก่อนที่
ครับยังไงฮะ
มา <coughs> มาปลูกขนำเนี่ยนะ
ครับ ครับผม
ก็มากรีดยาง
อ๋อมากรีดยาง
กรีดยางยังไม่ได้ทำนี่หรอก
อืม
กรีดยางแล้วก็ น้องน้องมั่งหลานมั่ง
ครับ ครับ
มาจากจันทร์มานั่นเนี่ย
อืม
นะเข้ม ทำ ที่นั่นเต็นท์สิ
อ๋อ
ว่าอย่างนี้
ทำที่ลองที่พักที่อะไรอย่างงี้
อ่าที่อ่าที่เต็นท์สิเขาบอกลอืงสิ
อ ม อืม
ลองทำสิจะได้ค่ากับข้าว
อ๋อ จะได้ค่ากับข้าว
เออ
อืม
นี่ก็ พอนั่น แล้วทีนี้มันก็เป็นเออเป็นหนามใช่ไหม
ครับผม
เป็นหนามทั้งนั้นเลย
อืม เป็นหนามทั้งนั้นเลย
เออก็มาขุดมานั่นกัน ก็มาปลูกก็ที่แรกมีแค่ตรงนี้แหละ
ครับผม
แล้วก็มาต่อข้างบนนู่นแล้วก็ตรงนั้นแค่นั้น
แล้วก็ อืม และแล้วสรุป มะเข้มนี่คือชื่อเจ้าของ
ใช่ใช่
อ๋อ
เขาเรียกไปเที่ยวเขามะเข้มกัน
อ๋อ
ว่าอย่างนี้เออ
ตั้งชื่อตามเจ้าของ อ๋อ
ไป
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไป เออเขาไปไหนก็เดี๋ยวไปเที่ยวเขามะเข้มกัน
อืม
เดี๋ยวไปเที่ยวเขามะเข้มกัน
อ๋อ ประมาณนั้น
ว่าอย่างเงี้ยใช่
เพราะว่าผมอ่ะคือทีแรกอ่ะผมว่าเขางวงช้าง แล้วผมผมผมพิมพ์คำว่าเขามะเข้ม
เออ
ใน จี พี เอส อ่ะ
เออ
มันไม่ขึ้น
ใช่
อ่าเรียกว่าอ้าวแล้วสรุปมันมีหรือไม่มี อ๋อ คือว่าเขาน่ะมี แต่ทีนี้ว่าใน
เออ
จี พี เอส ไม่แจ้งเพราะว่าตั้งชื่อตามคน อ่า รู้ละตั้งชื่อตามคน
เออ
แล้วเขางวงช้างลูกไหนฮะเนี่ย
ตรงนู้นเลยค่ะ
อ๋อทางด้านหลังนู้นอ๋อ
ค่ะค่ะ
เขางวงงวงช้าง
ถูก
อันนี้ก็เป็นเขาเขามะเข้มนะตั้งชื่อตามคน
ใช่
เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ได้สี่เดือน
สี่เดือน
เนี่ยเดือนที่สี่เนี่ย
อืม เพราะว่าคือผมก็ยังเห็นว่าคนมาไม่เยอะ แล้วบรรยากาศอ่ะ มันเหมือนดอยทางเหนือเลยที่เขาไปกันพวกกอเซโล
เออ
พวกห้วยกุ๊บกับ พวกอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ทีนี้มันแต่ว่าตรงนั้นอ่ะเออเขามีเยอะกว่าจริง เพราะว่าเขาเป็นหมู่บ้านของ
ของหมู่บ้านชาติชาวเขา
ชาวเขาอ่ะเขาก็สร้างแบบนี้ไปเรื่อย
อืม
มีโฮมสเตย์ แต่ของเราเนี่ยมีแค่นี้ก็โอ้หรูแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องไปไกล มีทะเลหมอกไหมฮะ
เมื่อเช้าก็
มี
เต็ม
อ๋อมี
หมอกเต็ม
มีมีเหมือนกัน
มีมีถ้า
อ๋อ
ถ้ายิ่งถ้าร้อนจัดๆแล้วก็ฝนตกนะ พึบเลยเข้ามา
อื ม
มองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยังไม่เห็นคนเลย
ครับผม ครับผมครับผม โอ้ยเพื่อนๆบรรยากาศโคตรดี ดีมากจริง บรรยากาศสุดยอดเลย นอนสบายแต่ไม่กล้านอน กลัวของเขาหัก ผมตัวหนัก นั่งเฉยๆพอ นะครับ เพื่อนๆถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยสวยมากนี่ยังไม่หมดนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆอีกครับ สวยจริงๆ เพื่อนๆครับจุดนี้ก็เป็นบริเวณที่ มีนักท่องเที่ยวนะฮะมาพักแล้วก็ นะทำอาหารนะฮะแล้วก็มีเตามีอะไร นะครับมีเตาอยู่สองจุดนะครับ นะเป็นเตาแบบธรรมชาตินะแล้วก็เตา ที่เป็นกระโจมไฟจุดได้ เพื่อนๆบรรยากาศเหมือนอยู่ทางเหนือยังไงอย่างนั้นเลยนะดูบรรยากาศ เนี่ยน่ามาพักมากเลยนะฮะ แต่รู้สึกว่าจะเต็มฮะต้องโทรจองก่อนเนาะ เต็มถึงเดือนสิงหาเลยนะฮะ คือเมื่อกี้คุณยายท่านบอกว่าคือจุดที่พักแล้วเนี่ยเนี่ยที่ผมนอนอยู่ตรงเนี้ยมันมีหลังคาเนาะมันกันฝนได้ฝนจะตกบ่อย ถ้าจุดเนี้ย เต็มอ่ะมันก็ยังมีที่กางเต็นท์ ข้างบนเขาอีกประมาณ ห้าหก ที่นะฮะแต่อันนั้นคือถ้าเพื่อนๆจะมาก็ได้ก็ไม่ค่อยเต็มแต่ว่า ประเด็นคือว่าจะต้องเอาหลังคามาด้วยเพราะถ้าเปียกเนี่ยมันก็ลำบากเนาะ นะครับ ครับเพื่อนๆและตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่จุดที่สูงที่สุดนะครับของ ที่พักที่เขามะเข้มนะฮะ นะก็รู้สึกว่าจะเป็นที่ วี ไอ พี แต่ถามคุณป้าเขาบอกว่าไม่ใช่ราคาเท่ากันนะฮะ นะ นะเป็นเพิงอยู่บนหลังคา นะครับเขาตีไว้ นะให้กางเต็นท์ นะครับ ตรงนี้จะมีต้นมะกอกเพื่อนๆนะมะกอกป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเกิดเองนะ กินได้น่าจะกินได้ นะครับหรือต้องเอาไปเชื่อมนะฮะ ครับเดี๋ยวมีอีกหลายจุดเลยฮะไม่ได้มีแค่นี้ เดี๋ยวเย็นๆคนคงมาเยอะนะครับ ครับเพื่อนๆและบนยอดเขายอดดอยลักษณะแบบนี้ก็จะใช้ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับในการเป็นไฟ ในยามค่ำคืนนะครับก็เป็นธรรมชาติไปอีกแบบหนึ่งครับ ข้างล่างก็มีรถใส่ให้ถ่ายรูปนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปดู ข้างล่างยังเหลืออีกสองจุดยังไม่ได้ถ่ายนะครับ เพื่อนๆครับบริเวณจุดนู้นนะฮะก็เป็นเหมือน นะ เหมือนได้เป็นเขาหินนะครับ โค้งๆนะฮะเป็นรูปค่อนข้างสวยงามนะฮะ ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งฮะเช่นเดียวกันครับ
เป็นไงบ้างอากาศ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
โอ้บรรยากาศดีฮะ เมื่อกี้ถามคุณยายพี่ชื่อเข้ม อ่าผมก็ว่าอ้าวโอเค อ๋อชื่อตั้งเขาตามชื่อคน อ๋อ
เมื่อก่อนมันเป็นสถานที่เราทำไว้กรีดยางอะไรนี่
ครับ อ๋อทำให้กรีดยาง
ใช่แล้วก็พอดี เพื่อนเขาขี่เอนดูโรขึ้นมาเที่ยวหา
อ๋อครับพี่
อ่ามันก็เลยเขาก็เรียก เรียกมะเข้มแต่ก็เรียกเข้มเพื่อนบางคนเพื่อนบางคนก็เรียกมะเข้ม
อืม อืม
ทีนี้ไปไปมาเขาก็น้องก็ไปทำเพจ
อ๋อ
อะไรเงี้ยก็เลยอ่าเรียกเป็นเขามะเข้ม
อ๋อเขามะเข้ม
ทีเขามาเที่ยวแล้วก็ได้ยินเพื่อนผมเรียกมะเข้มมะเข้มไงก็เลย
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ
มะเข้ม
อ๋อ ชื่อมะเข้ม
จริงแล้วชื่อเข้มอย่างเดียว
นะครับ อ๋อ แล้วแล้วคนที่ที่ติดต่อทางไลน์ทางเฟซอะไรนั่นคือ
แอดมินน่ะลูกชาย
อันนั้นลูกชาย
ชายเขาก็คอยรับส่งคนขึ้นลงเขาอยู่เพิ่งจบม
อ๋อ อืมอืม
หก
เพราะว่าผมว่าชื่อชื่อแบบเนี้ยต่อไปน่ะคนจะมาเยอะแล้วมันเป็นเอกลักษณ์เหมือนทางเหนือ
อ่า
ห้วยกุ๊บกับ
อ่า
อย่างเงี้ย
อ่า
กอเซโลเอ๊ะไม่รู้ชื่อใครไม่รู้แต่ชื่อแล้วมีเขาเนี่ยอย่างอย่างเหมือนอย่างคำว่ามะเข้มอย่างเงี้ย
อ่า
ผมชัวร์เลย
อ่า
คนมาเยอะแน่นอน
เหมือนกับที่วังจันทร์เขามีเขาตะเมียนอ่าเขาตะเมียนตะเมียนก็ชื่อคน
อ๋อ อ่าเป็นเป็นแบบนี้ป่ะฮะ
เป็นแบบนี้สูงสูงกว่านี้
สูงกว่านี้ก็คือคือพักได้แบบนี้เหมือนกัน
สูงกว่านี้ ไม่ไม่เขาก็เป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นเขาไม่ได้ทำเป็นแบบกลางเต็นท์แต่อาจจะมีกลางบ้างแต่พื้นที่มันน้อยไง
อ๋อ
แต่สูงกว่านี้เยอะ
แต่สูงกว่านี้
คือไอ้เส้นทางที่ว่าขี่ออฟโรดลุยๆกันนี่สี่ห้าชั่วโมงแล้ว
อ๋อกว่าจะถึงใช่ไหม
จะถึง
อ๋อ
เออ
เรียกเขาตะเหมียน
เขาตะเหมียนเขาตะเหมียน
อ๋อครับครับ
ก่อนตอนนั้นที่ภูริเข้ามาก็ไปเขาตะเหมียนก่อนแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกดินที่นี่
ครับผม ครับโอเคครับพี่
เข้าไปอะ สวยเพราะว่าถ้าเราออกหมดมันจะมองเห็น
ครับ อ่าเดี๋ยวพอดีผมถามลูกชายแล้วผมจำจำไม่ได้ถ้าเกิดเราเอารถขึ้นมาจอดจอดไว้ที่ที่นั่น
ใช่
อ่าเสร็จปุ๊บ เราขึ้นมานี่
อ่า
อ่าคือคิดคิดยังไงฮะ
ก็ถ้า
คือขึ้นรถอ่ะ
ถ้าสามคนก็คนละร้อย
สามคนคนละร้อย
อ่าถ้า
ถ้าถ้าคนเดียว
ถ้าถ้าคนเดียวมันก็ อย่างน้อยต้องมีสองร้อยแหละ
อ๋อต้องมีสองร้อยอ่าโอเคแล้วถ้าขึ้นมาของเขิงเนี่ยเอาเอามาเท่าไหร่ก็ได้เอามาไม่ไม่ไม่คิด
ใช่ ใช่มาเลย ไม่ไม่มีคิด
อ่าเสร็จปุ๊บพอกางเต็นท์ล่ะฮะ
เต็นท์คนละร้อย
ก็หมายความว่าถ้ามาสิบคนก็คนละร้อยคุณคุณจะกี่เต็นท์กับช่างคุณ
ใช่ ใช่แล้วแต่เลยอ่า
อ๋อ คนละร้อย
คนละร้อย
อืมมาคนเดียวก็ร้อยหนึ่ง
ใช่มาคนเดียวร้อยหนึ่งถ้ารถมาเองก็ร้อยหนึ่ง
อ่า ทีนี้คุณคุณป้าเขาบอกว่าส่วนใหญ่ลานพวกเนี้ยมันมันจะเต็มแต่ว่าตรงนู้นน่ะสามารถกางได้แต่ทีนี้มันมีฝน
อ่า ได้
ถ้าถ้าถ้าจะกางก็ก็ก็ต้องเอาหลังคาหรืออะไรมาด้วย
บางคนเข้ามาเขาก็างบนมันมันจะแล้วแต่เต็นท์นะเพราะว่าถ้าเกิดเต็นท์มันต้องตอกลงสมอเขาก็จะไปลงตรงนู้นแล้วก็มา
ครับ ครับ อ๋อ แล้วราคาเท่ากันไหมฮะ
มานั่ง เข้ากันเหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อแต่ผมชอบไฮไลท์ตรงนั้นน่ะที่เป็นหลังคานะฮะ
อ๋อ
คือคือตอนขึ้นน่ะขึ้นได้ แต่ตอนลงเนี่ยอย่าเมาเป็นอันขาด ถ้าทางจะลงยาก <laughs> เออ
ใช่ อันนั้นส่วนมากวัยรุ่นหน่อยวัยรุ่น
ครับผมขึ้นหน่อย เออ
อย่างพวกนี้ก็ดื่ม
ขำดี ครับเพื่อนๆและที่เขามะเข้มนี้ก็มีห้องน้ำไว้บริการด้วยนะครับนะมีห้องอาบน้ำมีห้องน้ำพร้อมนะ นะไฟก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อนๆมาได้เลย นะครับ โทรจองก่อนนะฮะ
เอ๊ะเขาเรียกลูกอะไรลูก อ่า อะไรอะไร
ครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเดินทางกลับเนาะนะครับ ไปที่อื่นต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscriber ให้หน่อยนะฮะ นะสวยงามครับที่ตรงนี้ นะครับ เขามะเข้มฮะ